เเอาละทุกคนหลังจากที่ฟาร์มมาประมาณเออเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกไปดูแป๊บหนึ่งคือผมเนี่ยตอนแรกก่อนจะมาเล่นแบบนี้แบบกลับมาเล่นอัปเดตใหม่นี้นะครับผมเล่นแบบนี้ไปเจ็ดสิบห้าชั่วโมงโอ้โหตอนนี้แบบเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าไปเก้าสิบเอ็ดก็ สิบหกชั่วโมงมั้ง <laughs> ช่างมาแล้วกันก็ในวันนี้นะฮะเราได้ปืนที่แบบแพงสุดในเกมใน patch ใหม่นี้มาแล้วนั่นก็คือ Horse Artillery Pistol เป็นแบบปืนคู่ของสาย Line Infantry ซึ่งก็มีราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ฟรังก์นะฮะโคตรจะแพงโดยอธิบายแบบสั้นๆตรงๆแข็งๆเลยนะฮะก็คือไอ้ Artillery Pistol เนี้ยมันคืออ่าเนี่ย Double Barrel Pistol เวอร์ชันที่เป็นของปืน carbine หรือไม่ก็ carbine นั่นแหละแค่นั้นนะฮะจบข่าว โอเคอันนั้นมันก็สั้นไปนะฮะก็มากันนะ runner สวัสดีก็ปืนกระบอกนี้นะฮะมันคือปืนพกคู่เวอร์ชั่นที่มีระยะเพิ่มขึ้นนะฮะสองเท่าแต่ว่าก็มีเวลา reload เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าเช่นกันมันไม่ถึงสองเท่าหรอกแต่มันก็เกือบๆนะประมาณสิบสี่วิจากเออแปดวิซึ่งก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยเอาล่ะฟันไปนะฮะจังหวะนี้เรารีบแบบเข้ามาในเกมแบบเนียนๆกันเลยนะเอาล่ะมาฟันไปเลย เอาล่ะตอนนี้ผมเหลือกระสุนอยู่หนึ่งนัดนะคือ ยู ไอ ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกับเอ่อ pistol หมดเลยก็คือผมสามารถกดปุ่มนี้ได้เพื่อเปิดเป็นสองไกนะฮะก็คือถ้าเกิดยิงไปแล้วเนี่ยมันก็จะออกทีละสองลูกเลยหรือถ้าเกิดเป็นอันเดียวก็คือสามารถยิงได้สองครั้งออกทีละลูกซึ่งผมไปอ่านในวิกิมานะฮะเหมือนเขาจะบอกว่าไอ้ปืนสองกระบอกเนี้ยมันมีความแม่นไม่เหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นกระบอกข้างขวาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระบอกข้างซ้ายเนี่ยมันจะแม่นมากๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหมแต่ว่าน่าจะจริงแหละเป็นอะไรที่แปลกมากนะฮะก็ ตรงนี้เคลียร์ไหมเนี่ยพี่โอ้โหระเบิดเต็มเลย <laughs> หลบก่อน โอเคไหวอยู่เดี๋ยวขนเฟอร์นิเจอร์กันเสร็จหรือยังเนี่ยพี่ โอเคน่าจะใกล้เสร็จแล้วผมแบบคุ้มกันเขาก่อนเรียกได้ว่าจังหวะนี้แบบอีลุงตรงนังมากนะฮะ ยิงพวก นี้ไปซะ แล้วก็ทำการ reload กันนะฮะสิบสี่วินะต้องรอสักครู่นึงเลยถ้าเกิดคุณไม่มีแบบ ไม่มี คนมาช่วยเป่าขลุ่ยให้มัน reload เร็วขึ้นอะสู้ๆนะเพื่อนโอเคเพื่อนเทพ เอาเราทำการลงไปชั้นใต้ดินกันนะสวัสดีครับพี่อยู่กันเพียบเลยยิงไปก่อนหนึ่งตัวสองตัวผมแบบ safety first นะฮะผมแบบไม่ลงไปคนเดียวแบบเร็วๆนะก็คือใช้ดาบอะผมจะใช้ปืนนี่แหละเพราะว่าผมมีคนเดียว มาหน่อยพี่ นี่เรามีเกณฑ์กี่คนเนี่ยทำไมมันดูแบบน้อยจังเลยเซิร์ฟนี้สามคนผมเป็นสี่แล้วก็เมื่อกี้ลงไปสองใช่ไหมก็คือประมาณไม่ถึงสิบตายจากอะไรเนี่ยทำไมมันดูน้อยจัง เอาล่ะตรงนี้เคลียร์ไปมีระเบิดข้างหน้าเคลียร์ไปแล้วมี runner อีกเออเดี๋ยวก่อน <laughs> เพื่อนโดนจับเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนโอเค ผมว่าเราไม่น่ารอดนะฮะในตานี้เพราะว่าคนมันน้อยมากเลยอะ และสุดท้ายก็แพ้จริงด้วย เอาละมากันในอีกด่านหนึ่งกันนะฮะด่านไลฟ์ซิกนะก็ bomber มาผมไม่ยิงเดี๋ยวเพื่อนตาย เละนะฮะจังหวะนี้ เออมี bomber ข้างซ้ายอีกตัวหนึ่ง ตายไหมเนี่ยพี่ โอเคเคลียร์นะ <laughs> ไม่น่าจะมีใครตายมั้งเดี๋ยวผมทำการแบบเตรียมยิงอัดเข้าไปตรงนี้เลยนะเพื่อ damage ที่รุนแรงมากๆ ตรงนี้มีระเบิดอยู่หนึ่งตัวเคลียร์เรียบร้อยอ้าวแล้วตรงนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยเพื่อนเอาละมาผมปรับเป็นเอ่อสองไกลแล้วก็เตรียมยิงปืนนี้นะฮะมันสามารถเจาะได้มากกว่าปืนพกถึงสองตัวนะจากสามกลายเป็นห้าซึ่งก็ทำทำให้เนี่ยมันยิงอัดได้ดีขึ้นมากๆนี่อัดไปเรียบร้อยนะฮะ easy บุกเข้าไปเลยพี่เดี๋ยวผมรออยู่ข้างหลัง เกมนี้นะฮะใครไปก่อนตายก่อนนะ <laughs> ต้องแบบเล่น safe ๆหน่อย เรียบร้อย แล้วก็ข้างบนนี้อือหืออีลุงตรงนางมากผมไม่ไป <laughs> ผมแบบรอรอดูมีระเบิดมาหรือเปล่ามีหนึ่งตัวตรงนี้ใช่ไหมเหมือนได้ยินเสียงไม่มี โอเคเคลียร์เอาแล้วก็ปืนนี้นะฮะมันไม่มีปุ่มยกเลิกเล็งอีกแล้วนะคือเนี่ยผมต้องเก็บปืนก่อนถึงจะสามารถยกเลิกเล็งได้มันไม่มีปุ่มอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะคนสร้างก็น่าจะตั้งใจแหละมันเป็นแบบสองปืนติดกันแล้วนะ เอาล่ะเพื่อนเราทำการเอาไอ้นี่ดันเข้ามานะฮะแล้วก็ต้องทำการจุดไฟนะไฟกันเลยจังหวะนี้ แล้วทำไมเอฟเฟกต์ไฟมันไม่โหลดเนี่ย <laughs> เกม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับปืนนี้นะฮะคือ damage เนี่ยมันจะมากกว่าปืนพกคู่ถึงสิบเลยจากเจ็ดสิบห้ากลายเป็นแปดสิบห้าก็ทำให้ถ้าเกิดเจอกับ Sapper นะฮะมันก็จะยิงได้แรงมากๆเลยซึ่ง ผมยังไม่เจอ Sapper ตอนนี้เอาเป็นว่าวิ่งไปก่อน <laughs> เมื่อกี้แบบทีมดูสิ้นหวังมากนะฮะผมเห็นคนออกเกมต่อหน้าเลยนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากและตรงนี้ก็โดนจับฟรีๆตายฟรีฮะจังหวะนี้ ตายไหมไม่ตาย <laughs> ฮาวสงสัยพี่แกจะใส่พาวดีมานะฮะตรงนี้โดนอีกแล้วไปแล้วพี่ เราต้านไม่ไหวแล้ว Sapper มาเดี๋ยวยิง Sapper ก่อนผมอยากยิง Sapper โชว์ตรงนี้ Sapper เน้นๆไม่ตาย <laughs> โดนซอมบี้บล็อกอยู่โอ้โหแล้วตรงนี้มันอะไรนักหนาวะเนี่ยทำไมทำไมวันนี้มันแบบเจอแต่ทีมสุดยอดโอเคตายรีบไปโดยด่วนพี่อ่ะตรงนี้ก็โดน runner กินไปอีกไอ้ตรงนู้นก็โดนจับ บันเทิงจริงๆไม่ได้รีวิวปืนกันแล้วนะวันนี้เรียกได้ว่าวันนี้แบบเป็นการเอาชีวิตรอดศูนย์ ศูนย์ หนึ่งแล้วผมจะตีแบบแทงทำไมวะเนี่ยผมทำไมผมผมยังไม่ตีแบบไม่ตีกว้างๆเนี่ย ไปเร็วๆพี่เอาพี่ตายหมดแล้ว <laughs> แตก แต่ละทีมที่เจอเรียกได้ว่าสุดยอดมากนะฮะก็มากันอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้เราอยู่ในด่านเอ่อครับเลยสักอย่างหนึ่งครับหรือไม่ก็แคปไปแหละก็ผมมาเกิดที่จุดสุดท้ายเลยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามานะก็ตอนนี้เราก็ต้องทำการป้องกันไม่ให้ซอมบี้เนี่ยมันขึ้นมาได้โดยการเอ่อเตรียมยิง bomber แถวๆนี้ปืนพร้อมนะฮะแล้วก็ต้องยืนดีๆนะเดี๋ยวตกเอ่อตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้งยืนแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดตกก็บันเทิงนะฮะ runner เต็มแน่นอนนะ ซึ่งปืนนี้นะฮะมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับการยิงใกล้ๆแบบนี้นะคือถ้าเกิดยิงใกล้ๆแบบนี้เนี่ยปืนพกดีกว่าเพราะว่าปืนพกเนี่ยมัน reload ไวกว่ามากๆแปดวินะฮะเทียบกับสิบสี่วินะแต่ว่าปืนนี้มันจะเหมาะในด่านไอปารีสสักอย่างเนี่ยก็คือเป็นด่านที่เราต้องทำการป้องกันซอมบี้แบบระยะทางไกลมากๆทำให้ความแม่นของปืนนี้นะฮะค่อนข้างมีประโยชน์มากนะแต่ช่างมันแล้วกันผมจะเล่นแบบเล่นอย่างนี้แหละไปเริ่มมาเลยซอมบี้ก็จะออกมาแล้ว เอาล่ะเพื่อนเราโดนจับไปคนแรกแล้วนะฮะแล้วเขาก็ลงไปช่วยตามกันแล้วเขาก็จะตายหรือเปล่าโอ้ my god เขารอดได้ไงวะเนี่ยโคตรอภินิหารเอาล่ะ bomber มาปึ๊บหนึ่งตัว แล้วก็ สองตัวปึ๊บ reload แล้วเพื่อนจัดการให้หน่อยที่เหลือ ขอเวลาสักชาติหนึ่ง reload เสร็จเรียบร้อยโหดแล้วจังหวะนี้เมื่อกี้ผมยิงว่าวไปหนึ่งนัดและใครมันลงไปวะน่ะ <laughs> มีคนแบบกระเด็นลงไปตายเพื่อนจะหนีกันทำไมเนี่ยรีบๆฟันกันมันจะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมถอยก่อนไม่ไหว อือหือค่อนข้างจะสุดยอดมากๆเอาละ เราแบบป้องกันป้องกันแนวได้แล้ว ตรงนี้จัดการไปหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวโอเคเพื่อนแย่ง <laughs> มีแบบ double ปืนพกกับ double ไอ artillery pistol นะฮะจังหวะนี้เรียกได้ว่าไม่มีอะไรขึ้นมาได้แน่นอนนะ <laughs> No bomber zone มาอีกแล้วเพื่อนเร็วๆยิงให้มันโดนดิเพื่อน อ่าผมก็ไม่โดนเด็กบันเทิง ตรงนี้โอ้โหสามตัว <laughs> ยังกันระเบิดนิวเคลียร์ แย่แล้วนะฮะงานนี้เราแบบเสียแนวรัวๆเลย บาทหลวงอยู่ไหนเนี่ยทำไมบาทหลวงไม่มาช่วยกันเลยเอ่อ น่าจะหลับไปแล้วมั้งหรือไม่ก็ไปฮิวสักที่หนึ่ง มาอีกแล้ว bomber เพื่อนยิงให้มันโดนดิ อ้าวผมก็โดนแย่งอีก ตรงนี้สองตัว โดนไปแค่ตัวเดียว ตรงนี้มันมาอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วเอ่อผมไม่ยิงแล้วมันใกล้เกิน ไปเลยเพื่อน Sapper ซ่อมแล้วผมแบบเตรียมยิงหนับหนุน มีตัวไฟมาจัดการเรียบร้อยบาทหลวงดันขึ้นไปแล้วสุดยอด เร็วๆ Sapper Sapper อยู่ไหน Sapper ตามไปแล้วโอเค Sapper ตามไปแล้วผม reload ตอนนี้ไม่ได้นะผมต้องทำการแบบยิงให้หมดก่อนถึงจะสามารถ reload ได้และถ้าเกิดผมยิงตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมี bomber ขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้ โอเคผมว่ามันไม่มีหรอกยิงเหอะ <laughs> reload ใหม่ มากันอีกแล้วผมควรจะลงมาตรงนี้นะมันแบบมุมค่อนข้างดีมากเลย bomber หนึ่งตัว แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เรียกได้ว่าชิลมากฮะแล้วก็เพื่อนตกลงไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะตาย <laughs> รอ bomber อีกตัวหนึ่งรอนานมากนะครับมันไม่มันไม่ขึ้นมาแล้วนะคือแบบ จนขึ้นภารกิจสุดท้ายแล้วอ่ะไม่มีไม่มีตัวไหนขึ้นมาละโอเคเรียบร้อยนะฮะรอดแล้วสำหรับด่านเอ่อด่านคัพสักอย่างหนึ่งเรียกได้ว่า easy มากนะฮะปืนเราแทบไม่ได้โชว์อะไรเลยนะ เอาแล้ว <laughs> แล้วบินมาจากไหนเนี่ย อ๋อแล้วก็เผื่อใครสงสัยนะฮะว่าไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันมีเสียงเป็นยังไงกันแน่นะก็มากันนะฮะเดี๋ยวหาที่เงียบๆสักครู่หนึ่งที่ไม่ค่อยเงียบเลยฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเร่งเสียงดังๆนะฮะแล้วก็ ประมาณนี้ก็ตอนนี้นะฮะเรากลับมากันในด่านไลป์ซิกกันอีกแล้วนะแต่ว่ารอบนี้ทีมค่อนข้างจะแบบโหดขึ้นมากๆเลยเป็นทีมเดียวกับไอ้ด่านที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะวางใจได้พอสมควรนะและด่านนี้นะฮะ bomber มันค่อนข้างจะอยู่ไกลพอสมควรเลยทำให้เราก็จะเห็นประสิทธิภาพความแม่นของไอ้ปืนนี้นะ ถึงแม้มันจะแบบไม่ได้เท่ากับด่านปารีสก็ตามแต่ว่าผมหาด่านปารีสไม่เจอนะฮะก็ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะ bomber อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้น่าจะมีคนยิงอยู่แล้วผมไปฝั่งนี้ดีกว่า มาเสี่ยงมากเลยเนี่ยมาคนเดียวโอเคผมเจอ bomber แล้วหนึ่งตัวหนึ่งนัดไม่โดนเออสองนัดไม่โดน <laughs> โอเคมันยังเกิดอยู่นะผมแบบยิงตอนมันอมตะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมางูละ bomber หนึ่งตัวโอ้เพื่อนแย่งอีกแล้วโอ้ย ปล่อยให้ผมยิงบ้างเถอะ เอาละตรงนี้อีก หนึ่งตัวเรียบร้อยรอบนี้ไม่พลาดแล้ว <laughs> ยิงมาแบบประมาณสองชุดนะฮะเพิ่งโดน แล้วก็ reload มาอีกรอบหนึ่งตรงนี้ปึ๊บหนึ่งนัดโดน รู้สึกว่าเสียงเพลงจะมาเลยฮะเดี๋ยวเวลาไปละยิงแบบยังยิงไม่สะใจเลยว่ะเอ่อมีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้อ่าเพื่อนแย่งไปแล้วแล้วก็ยิงเคลียร์นี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วกันแล้วก็ let's go นะฮะกลับบ้านกันทุกคน ไปกันเลยจะมีใครบินออกนอกประตูไหมแบบว่ายืนใกล้เกินแล้วบินไปเลย โอเคไม่มีใครบินใช่ไหมโอเคทุกคนปลอดภัยดีนะฮะไปกันเลย และด่านสุดท้ายนะฮะคือ Waduhas Fortress เอ่อเพื่อนขึ้นไปแล้วอย่าบอกนะว่าจะเปิดไฟแบบ รวดเร็วอ่ะ จะเปิดนี่หายนะ อ่านั่นไงเปิดจริงด้วยเอาล่ะจังหวะนี้นะฮะมาทดสอบความแม่นของปืนนี้กันนะก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการยิง bomber แถวๆนี้ซึ่งผมก็จะอยู่แบบ ไกลพอสมควรเลยเพื่อให้ดูความ แม่นยำของปืนนี้นะฮะนี่โอ้ my god เพื่อนแย่งอีกแล้ว คือเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะใช้ปืนกันเยอะนะเขาทีมเวิร์กอ่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะสบายใจได้ระดับหนึ่งต่อให้ผมจะยิงไม่โดนก็ตามเอาละ ขอเวลา reload สักครู่หนึ่งแล้วก็ยิงไปแถวๆนู้นโอเคตายไปแล้วแถวๆนี้มีอีกไหมยังไม่มีแถวๆนู้นมีอีกตัวหนึ่งมองไม่ค่อยชัดแต่ยิงไปก่อนไม่โดนแล้วก็ลงข้างล่างไม่โดน <laughs> มันระเบิดไปก่อน เอาเป็นว่าผมอยู่แบบใกล้กว่าเดิมนิดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นมันลงมาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอยู่ใสอยู่นู่น ถ้ายิงโดนนี่พีคมากเลยนะโอ้ my god โดนด้วย <laughs> แม่นมากนะฮะกระบอกซ้ายเนี่ยแม่นจริงด้วยตามวิกิบอกเลย อีกตัวหนึ่งเพื่อน ยิงให้หน่อยโอเค ทีมเวิร์กมากปืนปืนใหญ่แบบทำงานเต็มที่นะฮะคนแบบป้องกันอย่างเยอะนะ bomber มาอีกหนึ่งตัวตรงนู้นไม่โดน ลงมาข้างล่างโดน ตรงนี้นะฮะระยะใกล้ๆเผาขนไม่โดนโชคดีนะเพื่อน ระเบิดไหมโอเคเพื่อนรอดนึกว่าจะแบบตายไปด้วยกันแล้วก็ตรงนี้โดนมันแม่นมากก็เนี่ยคือตามประสบการณ์ที่ผมแบบใช้ไอ้ Double Barrel Pistol นะครับผมรู้สึกว่าปืนนี้เนี่ยแม่นกว่ามากๆเลยนะเพราะว่าระยะมันแบบสองเท่าเลยอะแต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมนะฮะก็คงไม่นะเพราะว่ามันแบบ reload นานมากอะผมยิงแบบไม่ค่อยทันนะเนี่ย มันแม่นแต่มันยิงไม่ค่อยทัน นี่ ตรงนู้นลงมาอีกสองตัว ถ้าเกิดเป็นปืนพกนะฮะ ผมสามารถยิงได้แล้วนะ มันจะไวกว่านี้มากเลยอะ แต่ว่านั่นแหละระเบิดไป แล้วก็เตรียมสกัดตัวใหม่ ตรงนู้นหนึ่งตัว ตรงนี้ลงมาอีกหนึ่งตัว ถ้าเกิดโดนนี่สุดยอดมากๆ โดน ต้องแบบตะโกนคำว่าโดนก่อนแล้วค่อยยิง มันถึงจะแบบเพิ่มความแม่น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ อย่าลืมทำกันที่บ้านด้วย <laughs> ตรงนี้มาอีกอีก สอง ระวังบาทหลวง โอ้ยบาทหลวงบินไปแล้ว <laughs> บอกบอกว่าระวัง <laughs> บาทหลวงแบบยืนเพลินเกิน เดี๋ยวไว้ใจทางอย่าวางใจคนถือปืนนะฮะ จังหวะนี้ตรงนู้นตายไปแล้วคนหนึ่งบาทหลวงบาทหลวงแบบตายไปแล้ว skill เขาหมด <laughs> แล้วก็โดนล้อมเลย เอาละเรียบร้อยนะฮะ นี่คือความแม่นของปืนเลยนะ ก็ถือว่าแม่นแบบมากๆเลยมันขึ้นมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ โอเค สวย เอาละก็ขอสรุปเลยนะฮะสำหรับ Horse Artillery Pistol นะ ก็โดยรวมนะฮะผมก็มองว่ามันเป็นปืนที่เก่งอยู่นะ แต่มันก็แบบค่อนข้างจะช้าไปนิดนึง คือเวลา reload เนี่ยมันตั้ง สิบสี่ วิเลย คือถ้าเกิดเทียบกับไอ้ Double Barrel Pistol นะฮะที่ถูกกว่า สามร้อย ฟรังก์เนี่ย ก็คือราคา สองพันห้าร้อย นะ มันก็ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะไวกว่ามากๆนะสำหรับไอ้ Double Barrel ตัวเนี้ย แต่ก็แลกมากับความแม่นนะฮะ ซึ่งก็ถือว่า คุ้มอยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผมชอบแบบชอบปืนพกมากกว่า เพราะว่าไอ้ปืนพกเนี้ยมันสามารถใช้คู่กับดาบ saber ของ class officer ได้ ซึ่งเราก็สามารถใช้ skill charge ได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากกว่าสาย infantry ปกติ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาย snipe นะฮะ แล้วชอบแบบอะไรที่มันยิงทีละสองนัดเนี่ย Horse Artillery Pistol ก็ถือว่าเหมาะพอสมควรนะ ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมจัด rank นะฮะ ก็เอาไว้สัก rank A แล้วกันนะ ถ้าเกิดสูงสุดมันคือ S เพราะว่าผมแบบชอบความรวดเร็วมากกว่าความแม่นนะเพราะผมเนี่ยไม่ได้แบบยิงไกลขนาดอยู่แล้วนะฮะตามปกตินะ แต่ถ้าเกิดนอกจากเรื่องความเก่งนะฮะพูดถึงเรื่องหน้าตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปืนที่สวยมากๆอีกปืนหนึ่งเลยนะ โอเคเป็นว่าถ้าเกิดผู้ชมเนี่ยมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับปืนราคา สองพันแปดร้อย ของเรา ถ้าเกิดคิดว่าคุ้มไหมก็สามารถมาบอกกันได้นะฮะก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย